แล้วเราจะช่วยเซนกับไอซ์กลับมาได้ยังไงเนี่ย ลองหาวิธีในเน็ตดูก่อนแล้วกัน ทำไมไม่เห็นมีเลยอ่ะ ไอซ์เซน พี่จะช่วยเรายังไงดีอ่ะ
พี่ดรีมตุ๊กตาอะไรอ่ะสวยจัง แหม เห็นไปแข่งปั้นในช่อง Granny and Kids บ่อยเลยมาแอบฝึกฝีมือเหรอเนี่ย
ไม่ใช่นะพึ่ง เนี่ยคือเซนกับไอซ์
ฮะล้อเล่นปะเนี่ยพี่ดรีมเซนกับไอซ์เป็นคนนะจะเป็นตุ๊กตาได้ไง
ก็โยโย่อะทำให้เซนกับไอซ์กลายเป็นตุ๊กตา
โยโย่ มันคือตัวอะไรอ่ะพี่ดรีม
นี่มาดูนี่
มันมีจริงๆเหรอเรื่องแบบเนี้ยแล้วทำไมมันต้องทำแบบนั้นด้วยอ่ะพี่ดรีม
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่พี่รู้ว่ามันอยากมีเพื่อน เนี่ย พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงให้ไอซ์กับเซนกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะ
เดี๋ยวหนูไปดูเองนะพี่ดรีม ไม่เห็นมีใครเลย
เฮ้ย โยโย่ พึ่งรีบเข้าบ้านเร็ว เร็วพึ่ง
เป็นไรอ่ะพี่ดรีม
โยโย่ โยโย่มันอยู่หน้าบ้านเรา
จริงเหรอพี่ แล้วทำไมหนูมองไม่เห็นมันอ่ะ
มันมีจริงๆ แต่พึ่งอะแค่มองไม่เห็น พึ่งห้ามเปิดประตูให้มันเด็ดขาดเลยนะ
แล้วแบบนี้มันจะเข้ามาทำร้ายเราได้ไหมอ่ะพี่ดรีม
เราปิดประตูแล้ว มันเข้ามาไม่ได้หรอก
โอ้โห แดดเปรี้ยงเลยอ่ะ
ยาย
ยาย
ก็ยายนะสิ เป็นอะไรกันเนี่ย
ไม่มีอะไรค่ะยาย ตกใจหมดเลยพี่ดรีมนึกว่าโยโย่มันเข้ามา
เฮ้ย มันเข้ามาแล้วอ่ะ
ไหนอะพี่ดรีมไม่เห็นมีเลย
หนีกันแล้วพึ่งไปแล้ว มาแล้วพึ่ง เฮ้ย
มันมีจริงๆเหรอไอตัวแบบนั้นน่ะ
เดี๋ยวเราหลบอยู่ในนี้ก่อน มันทำอะไรเราไม่ได้หรอก
เสียงมันเงียบไปแล้วอ่ะพี่ดรีม
มันน่าจะไปแล้วแหละ
เดี๋ยวหนูออกไปดูก่อนนะ มันไม่อยู่แล้วพี่ดรีม
เดี๋ยวพึ่ง ปกติเราก็ไม่เห็นมันอยู่แล้วนี่
เออหนูลืม
เดี๋ยวพี่ออกไปดูเอง
พี่ดรีมเห็นอะไรเนี่ย โอ้ย พี่ดรีม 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 พี่ดรีมอยู่ไหนเนี่ย พี่ดรีม พี่ดรีมอยู่ไหนเนี่ย พี่ดรีม พี่ดรีม เอ้า วิ่งไปไหนอีกแล้วเนี่ย
อย่าเข้ามานะ
มันมาอีกแล้วเหรอเนี่ย ทำไมพี่ดรีมเห็นมันอยู่คนเดียวอ่ะ
เธอไปอยู่ไปทำไม เอาไปเธอขึ้นมานะ
แต่นั่นมันน้องฉัน ฉันไม่ยอมให้น้องฉันกลายเป็นตุ๊กตาตลอดไปหรอก
ถ้างั้นเธอก็เป็นตุ๊กตา เธอของน้องเธอสิ
ไม่ ฉันจะไม่ยอมเป็นตุ๊กตาหรอก
เฮ้ยพี่ดรีม เฮ้ย ทำไมเธอต้องมาทำแบบนี้ด้วย
ฉันแค่เหงาฉันอยากมีเพื่อน
พี่เพื่อนน้องฉัน แกเป็นตุ๊กตาไปหมดแล้ว ปล่อยเขามาได้ไหม
ถ้าจะทำอย่างนั้นฉันก็ต้องอยู่คนเดียวละสิ
แล้วทำไมพวกเราถึงเป็นเพื่อนกันดีๆไม่ได้ล่ะ ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย
เล่นตุ๊กตาตัวนี้อีกแล้วเหรอ พ่อบอกว่ามันเก่าแล้วไง ทิ้งไปเถอะเดี๋ยวพ่อซื้อให้ใหม่ ไปเข้าบ้านได้แล้ว
รู้ไหมว่าฉันเหงาแค่ไหนที่ถูกปล่อยไว้โดดเดี่ยวอย่างนั้น
ปล่อยเขามาเถอะนะ
ฉันไม่มีทางปล่อยพวกเขาคืนไปหรอก
เธอคือตุ๊กตาของฉันเหรอ
น้องเข้ามาได้ไงอ่ะ
ผมเห็นพี่วิ่งหนีโยโย่เข้ามา ผมเลยรีบตามเข้ามาดู
ทาม
ฉันได้ยินที่เธอพูดแล้วนะ พอฉันเธอถึงเป็นอย่างนี้
เพราะพวกผู้หญิงต่างหากล่ะ
ฉันขอโทษแทนพ่อของฉันด้วยนะ พ่อฉันไม่ตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้ กลับมาเป็นตุ๊กตาของฉันได้ไหม
เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
ฉันจะไม่ทิ้งเธอไว้คนเดียวอีกแล้วนะ ผมกลับก่อนนะครับ
กลับดีๆนะ
บาย
บาย เป็นไงบ้างอะ
DING DONG DAD